สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลานะครับวันนี้ผมได้เบิกแท้งแท้งร้อยยี่สิบห้า นี่ผมได้สั่งประมาณ เจ็ดแปด วันละเพิ่งมาถึงอันนี้ก็จะเป็นร้านที่ผมสั่งก็คือร้านโกเมนะครับก็จะเป็นอยู่ร้านที่กรุงเทพมหานครนะครับก็จะอยู่ที่นนท์ อันนี้ผมสั่งไว้ถ้าเกิดทั้งผมสั่งมาเป็นคู่เลยนะ ถ้าเกิดแบบสั่งข้างเดียวมัน สองพัน กว่าบาทก็คือคู่หนึ่งมันตกประมาณ ห้าพัน นะทุกคนก็คือผมอะไม่ได้รีบใช้ก็ทางร้านลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก ห้าพัน กว่าบาทก็เหลือ สี่พัน สี่พันหนึ่งร้อย รวมส่งแล้วก็ประมาณ สี่พัน สี่พันสองร้อย นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้แพงนะ สำหรับแท้งคู่หนึ่งเดี๋ยวดูในกล่องดีกว่าคันนี้นี่ร้านทางร้านก็จะเป็นร้านนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านโกเม นี่กันนี้ครับผมก็แกะไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาให้ ท่านผู้ชมดูว่าข้างในมีอะไรมั่ง นี่ก็จะเป็นนี่ผมเปิดเปิดให้ดูก่อน นี่ก็เดี๋ยวมาดูต่อ นี่นี่เขาก็แพ็คของมาดีนะท่านผู้ชมก็คือมีการกระแทกอะไรพวกนี้ ผมแกะดูดีกว่า ลมแรงชิบหาย อืม กล่อง นี่ ก็ไมกิ๊ก โอ้ ไม่จัด อันนี้เป็นของมือหนึ่งเลยนะ มาดูอีกกล่องนึงนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นอีกกล่องหนึ่ง อันนี้เขาขอห่อมาสองชั้นเลย น่าจะไม่มีกล่องใส่ อ่าสองนี้ก่อน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเลข รหัสอะไรของเขาเนี่ยแหละ นี่อันนี้ก็อีกอีกอีกอันหนึ่งครับอันนี้น่าจะเป็นฝั่ง ฝั่งที่เป็นตอกหมายเลขนะท่านผู้ชม นี่ก็คือเลขหมายเลขยังไม่ได้ต่อนะ ก็ต้องรอจากศูนย์ Honda ออกใบวิศวะของ ของอันนี้ให้มานะครับ เพราะว่าจะเราจะได้ไปตอก ที่ขนส่งได้นะครับ น่าจะตอกไม่แพงนะทุกคนก็คือ แต่ต้องประกอบเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนไปตอก ตอกหมายเลขนะทุกคน นี่จะเป็นอันนี้ แต่เขาว่าที่ผมถามว่าใบที่ของใบวิศวะ เขาว่าต้องรอจากทางทางศูนย์นะออกให้ประมาณสามเดือนนะครับ เดี๋ยวเขาส่งมาให้ตามที่หลัง อันนี้ก็เป็นเบิกมาง่ายนะทุกคนก็คือหาเราเลขหาเลขพาร์ทในเว็บของ Honda นะครับ แล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วเราก็เขาก็จัดส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อย นี่เดี๋ยวผมอันนี้เป็นตัวที่ยังไม่ได้เจาะไดนะทุกคน แต่ร้อยห้าผมก็เป็นสตาร์ทเท้าเดี๋ยวผมก็จะไปแปลงเป็นสตาร์ทสตาร์ทมือก็ต้องเจาะไดตรงนี้ แล้วก็ใส่ชุดไฟใหม่อะไรแบบนี้ จะใส่พวกไดสตาร์ทใหม่นะครับเพราะผมทำสเต็ปห้าเก้าชักห้าก็ต้อง ระเบิดแข็งเดี๋ยวให้ทางร้านที่ทำเครื่องก็ จัดการให้นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เดี๋ยวไปใส่ของร้อยห้านะครับ ก็เป็นที่ผมปั้นไว้นะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้รีวิวแข้งใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ใหม่เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself.